องเรามาไม่ต้องไปจ้างคน หรือว่าไปจ้างไกด์แล้วนะคะ อยู่เกาะพะงัน ถ้าเรารู้จักทำเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์โดยตัวเราเอง แล้วเราก็มีผลพลอยได้ ตอนนี้ช่องทาง YouTube คือที่ซันญ่าทำ YouTube เพราะว่าซันญ่าเป็นป่วย อายุวัยทองเนาะ เป็นโรควิบวับ ทำให้อารมณ์ขึ้นขึ้นล่องล่อง บางทีก็เศร้า บางทีก็เสียใจ แล้วเราเล่นคอมพิวเตอร์ เล่นไปเล่นมาก็เลยมาเปิดช่อง โอ้ จากที่เราป่วยแบบเหมือนคนวัยทอง โรคซึมเศร้ามันหายไปนะ เพราะว่ามีเพื่อนเยอะ เราได้คุยกับเพื่อนตอนที่เราไลฟ์สด วิ่งหาชั่วโมง 4,000 ให้ครบน่ะ 4,000 ชั่วโมงอะ โอ้ ไลฟ์เช้ากลางวันเย็นเลยนะคะ แล้วมันก็ผ่านกติกาไปอย่างดี แล้วมันมีคนเขามาบอกกับเราว่าพอผ่านไปแล้วทำแต่คลิปลงอย่างเดียวก็ปัง ถ้าเจอคลิปปังนะคะ เราก็ตอนหลังมา YouTube เขาเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนกฎกติกาวิ่งไล่ล่ากันกับ Facebook กับไอตัว TikTok ด้วยนะคะ TikTok นี่เราเอา TikTok มาลง YouTube เป็นคลิปช็อตสั้นบางทีมันเป็นติดแดงไม่ให้เราสร้างรายได้ แต่คนดูเยอะเราก็ไม่ต้องไปลบมันทิ้งหรอกปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ เพื่อให้คนติดตามเรา เรามาทำคลิปช็อต คลิปช็อตนี่แหละมั้งที่มีคนตามมาอีก 2,000 คนเนาะ ขอบคุณ8ไลค์นะคะ ที่ ทนฟังซันญ่าหน้าเปื่อยวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าคิ้วก็ไม่เขียนนะคะ หน้าก็ย่นๆแล้วเนาะ ครีมก็ไม่ทานะคะ มาแต่เช้ามานั่งคุยอยู่ข้างบนนี้เนาะ เดี๋ยวอีกสัก7นาทีซันญ่าก็จะลงแล้วนะคะ แล้ว ช่วงนี้ก็ได้ชีวิตแบบนี้นะคะ อยู่ทำความสะอาดบ้านไปทุกๆวันนะคะ ก็ไม่ให้มันมีราขึ้นนะคะ เราใช้ผงซักฟอกลงเวลาฝนตกหน่อยอะไรหน่อยนะ เราก็ดูแลบ้านให้มันสะอาดเนาะ พอมันสะอาดมันไม่มีเชื้อรานะคะ เราก็ใช้ผงซักฟอกหรือว่า ไอ้พวกซันไลต์นะคะ หรือน้ำยาที่ทำความสะอาดบ้านเรานี่แหละ เอามาเทใส่พื้นเลยนะคะ ไม่งั้นก็ใส่ไอ้พวกสเปรย์ฉีดนะคะ เดี๋ยวอันนี้ไปตากก่อน มันจะได้ มาเช็ดเท้าเมื่อวานนี้ซักก็ซักซะดิบดีไปเลยค่ะ จะได้มาใช้ใหม่ ก็ร่มรื่นมากเลยนะคะ สกัดกั้นโดยการที่ คลอโรฟิลสังเคราะห์แสงนะคะ เราจะได้ออกซิเจนอย่างดีเลยนะ ไม่มีมลภาวะเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ไม่มีอะไรนะ NP หรือ PN 2.5 หรือ 0.25 อะไรนั่นเลยเนาะ ก็อยู่แบบนี้ อยู่กันจนเปขาดไปข้างหนึ่งเลยนะคะ ยังไม่ได้ผูกใหม่นะคะ เอาไม้ไปวางไว้ตรงนั้นเนาะ เพราะว่าเราคิดว่าตรงนี้จะทำให้เป็นที่พักชิลๆนะคะ ไม่ได้ทำ แต่ไม่แน่หรอกนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นอีกหลังหนึ่งขึ้นมาก็ได้นะคะ ทำเป็นห้องหรือว่าเอาไอ้ เรามีไอ้พวกที่นอนสำหรับคนเดียวนั่งนะคะ แต่เราเก็บมันไปไว้มันเป็นที่นอน PVC แบบเดียวกับไอ้ที่นอน พับของ3ชั้นนะคะ เราก็เอา PVC มาหุ้ม แล้วเราก็มาวาง ก็มานอนดูดาวที่นี่เป็นประจำเลยนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะซ่อมนะคะ วันนี้จะเอากระดาษทรายมาลงตรงขาวๆนั้น แล้วก็จะทา รองพื้นก่อน พอรองพื้นแห้งสัก2เที่ยว แล้วเราจะทาทับด้วยสีเดียวกันที่มันเป็นสีนี้ แล้วก็ลงพื้นสีใหม่นะคะ ก็ ทำตามนี้ไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เมชา ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาฟังกันคุยนะคะ ทักทายกันไปเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนตอนนี้นะ แล้วอย่าลืมนะคะทุกคน คนที่กำลังผ่านหรือว่าผ่านไปแล้ว ไลฟ์สดไว้เอาเงินนะคะ ไลฟ์สดได้เงิน แล้วเห็นเพื่อนไลฟ์สดที่ไหนก็โดดเข้าไปหาเขาเลยนะคะ เปิดทิ้งไว้ให้เพื่อน เดี๋ยว พอเราไลฟ์สดเพิ่ม แล้วเราไปดูเพื่อนมันจะไปเด้งหาเขาเองนะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามาหาเรา เราก็ไปหาเพื่อน เราไม่คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เปิดทิ้งไว้ให้เพื่อน เพื่อนจะได้เวลานะ ถ้าเรามีน้ำใจ YouTube เขาจะให้เราเองนะคะ เขาจะดัน ไอ้ไลฟ์สดของเราขึ้น พร้อมกับจ่ายเงินให้เราเต็มๆเลยนะคะ ถ้าไลฟ์เป็นชั่วโมง ยิ่งเพื่อนมาอยู่กับเราเยอะๆ เหมือนตอนที่เราสร้างรายได้แรกๆ เราไม่ได้อะไร แต่เรานั่งทนไลฟ์สดเพื่อให้ได้ 4,000 ชั่วโมงเรายังทำได้เลยนะคะ พอเราได้เวลาผ่านไปแล้วทำไมเราจะเอาเงินไม่ได้จากตรงนั้นนะคะ